ฮัลโหล สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคณิตง่ายๆ สไตล์ครูมุกนะคะ วันนี้นะคะก็อ่าอยู่กับพี่ไม้นะคะ วันนี้พี่ไม้ก็จะพาทุกคนมาดูในเรื่องของอะไรเอ่ย adverb of time นั่นเองนะคะ Okay guys, today we are going to talk about adverb of time นั่นเองนะคะ วันนี้เราก็จะมาดูในเรื่องนี้กันเนาะ ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่สำคัญเหมือนกันนะคะ ก็เป็นเรื่องยิบย่อยเนาะ แต่ว่าก็มีส่วนสำคัญในประโยคเหมือนกันนะคะ ใช้ทำให้เราเนี่ยสามารถคาดเดา tense ได้ด้วยนะคะ โอเค เดี๋ยวถ้าพร้อมแล้วเนี่ยไปดูกันเลยค่ะ สำหรับ adverb of time เนี่ยนะคะ เขาบอกว่า adverb เนี่ยก็คือคำกริยาวิเศษใช่ไหมเอ่ย แล้วก็ time เนี่ยบ่งบอกถึงในเรื่องของเวลาเนาะ เพราะฉะนั้นนะคะ adverb of time เนี่ยก็คือคำกริยาวิเศษที่มันบอกเอเวลาของการกระทำนั่นเองนะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันต่อเลย เขาบอกว่าตำแหน่งของ adverb of time เนี่ยมันมักจะสังเกตได้ง่ายเหมือนกันนะคะ ก็คือมักจะวางไว้ที่ท้ายของประโยคนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะว่าถ้าวางที่ท้ายประโยคเนี่ย มันจะอยู่ตรงตำแหน่งไหนนะคะ หรือว่าเเราสามารถคาดเดาได้ไหมว่ามันอยู่ตรงไหนและเป็นคำไหนนะคะ โอเคสำหรับการหา adverb of time นะคะ ก็เป็นเรื่องที่ง่ายอยู่เหมือนกันนะคะ ถ้าเราถ้าเราคุ้นเคยเนาะ มันก็ไม่ได้มีเยอะคำหรือว่าหลายคำขนาดนั้นนะคะ โอเค มาดูตัวอย่างกันเลยนะคะ ในข้อที่หนึ่งเนาะ ตัวอย่างที่พี่มายนำมาก็จะเป็น he is running now นะคะ การใช้อ่า running นะคะ is running verb to be ตามด้วย verb ing นะคะ เป็นการใช้อ่า present continuous tense เนาะ ก็คือ tense ที่บ่งบอกถึงกำลังทำการกระทำนี้ ตอนนี้ เวลานี้ เดี๋ยวนี้นะคะ และเขาก็ขยายด้วยคำว่า now นะคะ ซึ่งเป็น adverb of time นั่นเองนะคะ เป็นการบ่งบอกว่าตอนนี้ เดี๋ยวนี้นะคะสำหรับข้อนี้เนาะ เมื่อแปลออกมาแล้วนะคะ ก็จะได้เป็นเขาเนี่ยกำลังวิ่งตอนนี้นะคะ ก็คือ now เนาะ ตอนนี้ และต่อมานะคะ Dan studies English every day นะคะคำไหนเอ่ยเป็น adverb of time ก็คือ every day นั่นเองใช่ไหมคะ every day เป็นการบ่งบอกถึงการกระทำในทุกๆวันนะคะ และสามารถทำให้เราคาดเดา tense ได้ด้วยนะคะ ก็คือเอ่อสำหรับ everyday เนาะ เป็นการที่ทำอะไรสม่ำเสมอเป็นประจำทุกวัน เป็นกิจวัตรประจำวันนะคะ ก็คือทำทุกๆวัน เพราะฉะนั้นก็จะเป็น uh, present present simple tense นั่นเองนะคะ เป็นเป็น tense ที่ เล่าถึงเกี่ยวกับเหตุการณ์ในชีวิตประจำวันที่เกิดขึ้นทุกๆวันซ้ำๆนะคะ และนี่เลย สังเกตเห็นไหมเอ่ย เขาจะมีการเติม s กับการเติม es เนาะ ถ้าประธานเอกพจน์ กริยาก็จะต้องเติม s ประธานพหูพจน์ กริยาก็ไม่ต้องเติม s นั่นเองนะคะ โอเค และต่อมานะคะ Ploy and Pim are going to travel next month นะคะ เขาบอกว่าพลอยแล้วก็พิมเนี่ย are going to นะคะ เป็นการบอกว่าเป็นการวางแผนนะคะว่าจะไปนะคะ จะไปอะไรเอ่ย จะไป travel ก็คือจะไปเที่ยวนั่นเอง และ adverb of time นะคะ ก็คือ next month นั่นเอง เป็นการบอกว่าเออเนี่ยจะไปเดือนหน้านะนะคะ จะไปเดือนหน้า เพราะฉะนั้นเป็นการบอกเวลานะคะ ขยายเวลานั่นเองว่าพลอยและพิมพ์เนี่ยจะไปเที่ยวในเดือนหน้านั่นเองนะคะ โอเค และต่อมานะคะก็พี่แบงก็อยากจะนำเสนอในเรื่องของคำนะคะที่เป็น adverb of time เนาะ เพราะว่ามันก็ไม่ได้มีหลายคำมากขนาดนั้นนะคะ ถ้าเราได้จำในส่วนนี้นะคะ แล้วก็ได้พอเห็นผ่านหูผ่านตานะคะ ก็มันก็จะต้องมีแน่นอนเลยนะคะในข้อสอบเนาะ เพราะฉะนั้นนะคะก็เดี๋ยวเราจะมาดูกันไปทีละคำเลยนะคะสำหรับคำแรกนะคะก็คือคำว่า today นะคะ ออกเสียงเป็น today นะคะ today นะคะ today วันนี้เนาะ แล้วก็ต่อมา tomorrow ก็คือพรุ่งนี้นะคะ now เดี๋ยวนี้ yesterday นะคะ เมื่อวานนี้นั่นเองเนาะ ก็จะส่วนมากก็จะใช้ที่เป็น past tense นะคะ เพื่อบอกว่าเนี่ยมันเวลามันผ่านมาแล้วนั่นเองนะคะ ก็คือเมื่อวานนี้ และต่อมานะคะ soon แปลว่าในไม่ช้านะคะ this week สัปดาห์นี้ last week สัปดาห์ที่แล้วนะคะ ก็เขาก็จะมักมักที่จะใช้กับ past tense เหมือนกันนะคะ เป็นการบอกอดีตนะคะ โอเค last year ก็เหมือนกันเนาะ next month นะคะ next month uh, every day เป็นการบอกว่าทุกๆวันเลยนะคะ late สาย every month ทุกๆเดือนนั่นเองนะคะ โอเค คำเหล่านี้นะคะก็เป็น uh, adverb of time ทั้งสิ้นนะคะ ก็คือเป็นคำที่สามารถพบเห็นได้บ่อยมากๆเลยเนาะ ไม่ว่าจะเป็นทั้งในข้อสอบหรือว่าประโยคในหนังสือหรือว่าประโยคที่ใช้ในชีวิตจริงนะคะ ก็ย่อมที่จะต้องมี adverb of time เพื่อบอกนะคะ แล้วก็ขยายเวลานั่นเองเนาะ โอเค ต่อมานะคะเราก็จะมาดูในเรื่องของ exercise นะคะ exercises เนาะ ก็คือแบบฝึกหัดนะคะ ไม่ใช่การออกกำลังกายเด้ออ่ะออกกำลังกายก็ได้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาออกกำลังกายสมองกันนะคะ โอเค มีทั้งหมด ห้า ข้อนะคะ พี่ไมค์ก็จะให้น้องๆบอกเกี่ยวกับว่าในประโยคนี้เนี่ยคำไหนนะคะที่เป็น adverb of time นะคะ ว่าจำได้หรือเปล่าที่เราดูมาเมื่อกี้นี้นั่นเองเนาะโอเค are you ready? Okay, I know you are ready. We will let's get started. ไปดูกันเลยค่ะสำหรับข้อที่หนึ่งเนาะ Fon went to the market yesterday นะคะ เขาใช้อ่าเขาใช้ went ก็คือเป็นช่องที่ สอง นั่นเอง เพราะฉะนั้นคาดเดาได้เลยว่าในประโยคที่ หนึ่ง sentence ที่ หนึ่ง เนี่ย จะต้องเป็น tense อะไรดีเอ่ย ต้องเป็น past tense เนาะ เพราะว่าเป็นเป็นการใช้ verb ช่องที่ สอง เนาะ โอเค เพราะฉะนั้น อ๋อ แล้วก็อย่าลืมนะคะ เขาบอกว่า adverb of time เนี่ย มันจะชอบที่จะวางอยู่ข้างท้ายของประโยคเลย เพราะฉะนั้นในคำนี้ก็คือ yesterday นั่นเองนะคะ เป็นการขยายเนาะว่าเมื่อวานนี้นั่นเองนะคะ ก็คือ Fon went to the market yesterday ฝนไปตลาดมาเมื่อวานนี้นั่นเองนะคะ และต่อมาในข้อที่อ่าในข้อที่สองนะคะ ฟ้า and her mom are cooking now นะคะ are cooking อ่า verb to be ตามด้วย verb ing เพราะฉะนั้นเป็น present continuous tense นั่นเองเนาะ เป็นการบอกว่ากำลังทำในตอนนี้นะคะกำลังเกิดในตอนนี้นั่นเองเนาะ เพราะฉะนั้น adverb of time ของเขาก็คือคำว่า now นะคะ แล้วเขาก็จะชอบวางที่ท้ายประโยคนั่นเองเนาะ ก็คือฟ้าแล้วก็แม่ของหล่อนเนี่ยกำลังทำอาหาร now ก็คือตอนนี้เดี๋ยวนี้นั่นเองเนาะ และในข้อที่ สาม นะคะ โอเค My family will go to the beach tomorrow นะคะ will go to the beach tomorrow เป็นการบอกว่าจะไปใน tomorrow ก็คือพรุ่งนี้นะคะ เป็นการขยายเวลานะว่าเออเนี่ยจะไปพรุ่งนี้เนาะ แล้วก็ต่อมา ข้อที่ สี่ นะคะ Peter is coming late today นะคะ เป็นการบอกว่าปีเตอร์เนี่ยมาสายในวันนี้นะคะ และสำหรับข้อที่ ห้า นะคะ Natty worked at factory last year นะคะอ่าการเติม ed เนี่ยนะคะ ส่วนมากเขาจะก็จะเติมเพื่อให้มันเป็นช่องที่ สอง หรือว่าช่องที่ สาม นั่นเองนะคะ เป็นการบอกว่าเนี่ยมันผ่านมาแล้วนะคะ และ adverb of time ของเราก็คือคำว่า last year นั่นเอง เป็นการบอกว่าเออตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วนะคะ ตั้งแต่ปีที่แล้วเนาะ เพราะฉะนั้นเขาบอกว่า Natty เนี่ยทำงานที่ factory ก็คืออะไรเอ่ย โรงอะไรคะ โรงงานนั่นเองเมื่อ last year เป็นการบอกเวลาว่าตั้งแต่ปีที่แล้วนั่นเองนะคะ โอเคค่ะ ก็จบแล้วนะคะสำหรับวันนี้ที่เราดูกันไปในเรื่องของอะไรนะ adverb of time นั่นเองเนาะ ก็คือเป็นคำกริยาวิเศษที่ ขยายเวลาของการกระทำนั่นเองนะคะ ว่าทำตอนนี้ทำเดี๋ยวนี้ทำเมื่อวานทำวันนี้อะไรประมาณนี้นะคะ ก็เหมือนที่เราได้ดูกันไปนะคะ แล้วก็ได้ทำแบบฝึกหัดด้วยนะคะ ก็ถ้าใครสงสัยอะไรตรงไหนนะคะ ก็สามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยนะคะ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พี่มายในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะสำหรับวันนี้พี่มายก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วค่ะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ โอเค บ๊ายบาย